ก็จะเป็นแห่งแรกนะฮะของจังหวัดนี้นั่นก็คืออุทยานประวัติศาสตร์เมืองเก่าศรีเทพนะครับก็คืออยู่ในอำเภอศรีเทพ
หิวข้าวว่ะ พริกกับกระเทียมเราหอมนะครับ ปลาดุกลงไป โอ้ฉุนมากครับ หอมมากเลยครับตอนนี้ ผัดให้พริกแกง ของเราทั่ว ปลาดุกนะครับแล้วเราก็เติมน้ำ แล้วก็ปล่อยให้เขาเคี่ยวให้เขา แห้ง เติมน้ำล้างครกกันนะครับ เติมด้วยน้ำล้างครกลงไป จะเติมน้ำสักนิดหนึ่งนะครับ ให้ปลาดุกเขาสุกหน่อย แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะครับ ให้ปลาดุกเรา ไม่ติดกระทะ ไม่ต้องคนนะครับเดี๋ยวมันจะเหม็นคาวนะครับ ค่อยๆเกลี่ยแล้วเราก็จะเอา ฝากระทะมาปิด รอให้เขาสุกอีกที แต่ตอนนี้เราก็เติมเครื่องปรุงก่อนก็ได้เลยครับเติมเครื่องปรุงเลยก็ได้ครับ เติมเครื่องปรุงด้วยผงฟุ้งฟิ้งใครไม่ใส่ก็ได้นะครับเป็นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับผม ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ ผมจะตัดน้ำตาลทรายสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ ด้วยน้ำตาล ทรายแดงนะครับสักนิดหนึ่ง อัตราส่วนในการปรุงรสนี่แล้วแต่คนชอบเลยนะครับลิ้นใครลิ้นมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ค่อยๆนะครับ ผัด ชิ้นปลาที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาข้างบนแล้วไอ้ข้างบนลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักครู่แล้วเราจะปิดฝานะครับผม เบาแก๊สไว้สักหน่อยแล้วก็เราก็ปิดฝา ไม่ต้องให้มันเดือดมากนะครับ ปิดฝาไว้เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีครับ เราปิดฝาทิ้งไว้สักครู่แล้วมาดูกันครับ เราก็ค่อยๆผัดนะครับเพื่อนๆ ผมอาจจะผัดไม่ให้แห้งเลยนะอาจจะมีน้ำเอาไว้คลุกข้าวสักหน่อยนะครับคลุกคลิกสักหน่อย เดี๋ยวผมจะเพิ่ม ซีอิ๊วดำลงไปเพื่อความให้สีเขาดู เหลือบๆสวยงามหน่อยเดี๋ยวผมจะซีอิ๊วดำครับ ผัดให้ซีอิ๊วดำเราเคลือบ ไปกับ ตัวปลาดุกของเรานะครับ เข้าไปในน้ำแกง เดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันหวดลงกว่านี้สักหน่อยให้มันแห้งลงกว่านี้สักหน่อยนะครับน้ำ โอ้หอมมากเลยครับเพื่อนๆตอนนี้ ลองทำกินกันดูนะครับ ผัดกะเพราปลาดุกแต่วันนี้ผม อยากให้มันมีน้ำคุกคิกคุกคิกหน่อยนะครับเอาไว้คลุกข้าวนะครับ ตอนนี้ก็จะบ่าย 2แล้ว ครับเดี๋ยวผมปิดฝาแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้น้ำมันแห้งกว่านี้สักหน่อยแล้วกลับมาดูกันอีกทีครับตอนนั้นเราก็จะใส่ ใบกระเพรากันเลยครับ หลังจากที่เราปิดฝาไว้แล้วมาดูกันครับว่าน้ำแห้งหรือยัง โอ้แจ๋วครับ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ กำลังดีแล้วเพื่อนๆผมไม่อยากให้มันแห้งไปกว่านี้นะครับ ให้มันมีน้ำบ้างครับเวลาเรากินไม่หมด เราสามารถ มาอุ่นได้โดยที่มันยังมีน้ำอยู่ เราก็อุ่นต่อ กินตอนเย็นกินตอนค่ำได้เลยนะครับ นี่ตอนนี้ก็สุกแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ ใบกะเพราลงไปนะครับผม ใส่ใบกะเพราลงไปเลยครับ ใบกะเพราหอมๆซื้อมา10 บาทแล้วก็อยากจะใส่ให้มันเยอะๆนะครับ เพราะเวลามันเหลือมันก็จะเหี่ยว ติดตู้เย็นทิ้งทุกที หอมมากเลยครับ ตอนนี้กะเพราเราโดน กับกระทะโดนกับความร้อน หอมมาก แล้วก็ปิดแก๊สนะครับ ลองทำกินกันดูนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กิ้งนะครับแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด ในคลิปเมนูต่อๆไป ผัดกะเพราปลาดุก เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับ นี่ครับ มากินข้าวกันครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงบ่าย 2แล้วครับ แดดเปรี้ยงเลยครับตอนนี้ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆร้อนๆแล้วครับเพื่อนๆมากินข้าวกันครับ ลองทำกินกันดูนะครับผัดกะเพราปลาดุก นี่ครับ รสชาติเค็มๆนัวๆนะครับ ไม่ต้องเผ็ด ไม่ต้องให้มันเผ็ดมากนะเพื่อนๆ หรือถ้าใครชอบเผ็ด ก็เผ็ดมากกว่านี้ก็ได้ อร่อยครับ ชิ้นใหญ่ๆกับปลาอย่างอื่นก็ได้นะครับเพื่อนๆ เป็นปลาเก๋าหรือเป็นปลาบึกก็ได้ครับ
ขอขอบคุณที่เข้ามาดู แม้จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แค่หนึ่งยอดวิวก็ดีใจมากแล้วครับ แล้วขอกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ